อันนี้เป็นเฟซหลักของผมเนาะเป็นภาษาไทยเลย Bw Phuket GPS ตกปลานะครับเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ผมมักจะออกเรือทำข้อมูลติดต่อไม่ได้เนาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์โทรเบอร์นี้ได้เลย 0844413506 นะครับต่อทางเพจเรื่องของเพจของผมเนาะใช้เป็น Bw Phuket นะครับ Bw Phuket GPS ตกปลาก็จะเป็นเพจของผมเช่นกันก็จะมี2ช่องทางนะครับในสื่อของ Facebook และเพจนะครับ โอ้ครับขยี้ครับเมื่อกี้ขยี้ในเชื้อครับปิดคิวครับปิดคิวเบ็ดสูกนะจิมอันนี้เบ็ดสูกบ้านๆครับของน้าจิม เขย่าวงการครับ อันดูจากอาการแล้วน่าจะเป็นลูกหนูครับ ลูกหนูครับลูกหนู นี่เขย่าเขย่านี่ใช่เขย่านะครับ นี่เขย่า นี่ปั๊มอยู่วนอยู่3รอบก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่3รอบแล้ว แต่ว่ามันไม่กัดไอ้นู่นมันไม่กัดที่เราต้องการแต่มันมากัดที่แทนนะเพราะมันอาจจะมีลูกปลากัดอยู่เข้ามาซ้ำเลยนะครับ นับปูเป้นะครับ น้ำนอนถานะเพิ่งตื่นมาครับหัวเช้า น้ำลายบูดเต็มเครื่องแน่นอนครับ <laughs> ต้องโชกในเรือนะมันเดี๋ยวมันเข้าเพิงนะครับเดี๋ยวมันต้องโชกในเรือนะครับ คิดว่าจะเป็นปลานะครับนะปูเป้เอาตามมานะครับเบี่ยมเจียมนะครับหมูสีลอยจากการเยื้องอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปลาเก๋านะครับ ฉันเบ็ดนี้มีฉันหัวมากินเบ็ดนี้ ตายเสียเถิดถูกเบ็ดคนไทย ไงพลิกเท้าชุยไปเลยครับเอาไปเตอครับไปเตอครับโอ้โหเบ็ดโอ้นี่ครับเบ็ดโศกนะจิ้มครับเบ็ดไม่ได้ใช้เหยื่อเบ็ดโศกนะจิ้มนะเดี๋ยวให้ดูขนนะครับนี่เบ็ดโศกนะจิ้มของน้าจิมชาโดเดี๋ยวให้ดูขนครับไม่ปลาลอยแล้วจังหวะหลุดไม่เป็นไรเลยครับจังหวะนี้นี่ครับเบ็ดโศกน้าจิมว้า made in Thailand ครับ made in Thailand อันนี้ไม่ได้ใช้เหยื่อนะจับกดเลยนะครับ เบ็ดโศกน้าจิมนะครับ <laughs> เตือนเป้บัตรไปเดี๋ยวชาติคาเสียดาย ปลาเล้าครับปลาเล้าปลาเล้าของน้าคนหนึ่งที่กำลังวิ่งเรือตามมาครับปลาเล้า <laughs> ลูกเสือครับลูกเสือ ใส่ปากมันนั่น ใส่เปล่าดอนทีม <laughs> อัลลอฮ์ตายเลยเกสลักกันนั่น โอ้ยเตะตรงนั้น เดี๋ยวให้ลุกตรงนั้นนะ เย่งมาในปากกันอัลลอฮ์เดี๋ยวมันตื่นเต้น เจอจบ ระวังไฟเอ็นนะระวังไฟดิ การพาเรือเข้าหมายนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าวันนี้เวลานี้นะครับน้ำไปทางไหนนะครับเข้าไปดูที่บริเวณที่เราต้องการก่อนนะครับ ช้าๆนะครับแรกๆไม่ต้องเร่งมากครับไปช้าๆ ให้เราดูก่อนว่าลักษณะของกองหรือเชื้ออยู่ตรงไหนกันแน่ของกองเพื่อเราจะได้กะสมอถูกนะครับ เข้าไปช้าๆนะครับอันนี้ใช้ความถี่สูงยิงอยู่ ตอนนี้มีลมครับลมมาทางทิศนี้เราก็ต้องเผื่อเรือมาทางซ้ายนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเข้าดูมันจะเจอที่หนาเมื่อกี้สมอกาวมา ก็เลยมาเจอที่หนาพอดีเพราะว่าได้เศษจากเพื่อนเศษเบอร์มาแต่มันไม่ตรงแต่มาเจอเปิดสแกนข้างปั๊บเจอพอดี เข้าไปต่อนะครับไปที่หมายต่อ อันนี้มันหัวมันแคบกว่านะมันเจอสิ่งที่ตรงท้องเรือพอดีเชื้อนะครับก็จะถึงหมาย นะครับเราเข้าไปเรื่อยๆช้าๆนะครับบอกรอบเครื่องก่อน ดูลักษณะแล้วค่อยกะแล้วก็ขึ้นเหนือน้ำนะครับเราต้องรู้ว่าทิศน้ำแต่ละท้องถิ่นนะครับน้ำมันก็จะอยู่จะการไหลของน้ำก็จะต่างกันไปแต่ตอนนี้เวลานี้ นะเป็นเรื่องช่วงของเวลาน้ำลงนะครับเราต้องรู้ว่าน้ำมาทางทิศไหนก่อนนะครับเพื่อจะกะระยะในการทอดสมอนะครับ ทำเองใช้เองอธิบายเองให้ครบให้จบในคราเดียวนะครับ จะมีหลายคำถามนี่ผมขอใช้เป็นแบรนด์เดียวทำไมจอนี้เจอเชื้อแต่ทำไมจอนี้ไม่เจอเชื้อลักษณะของหัวสัญญาณมุมไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ตรงท้องเรือพอดีเพราะผมใช้หัวแคบนะครับอันนี้ผมเข้ามาทับแล้วนะครับใกล้ๆจะทับแล้วเป็นลมมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับน้ำลงเราต้องกะมาทางซ้ายของกองนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องของลักษณะของพวกตะข่ายอวนเพราะจากข้อมูลที่ได้มาลำนี้เป็นเรือประมงนะครับที่มีตะข่ายอวนแต่ซากเรือมันแตกแล้วนะครับนี่ครับมีตะข่ายอวนอยู่ นะครับ ลักษณะของความถี่สูงในน้ำ40 เมตรหัว 3 in 1 นะครับมันจบกว่ากันว่าเราใส่กันข้างนะครับเดี๋ยวมันจะทอดสมอนะการทอดสมอนะครับมันก็อยู่ที่ประเภทปลานะครับว่าเป็นเราต้องการหาเป็นปลาประเภทไหนถ้าเราอยู่ใกล้เกินไปนะครับเดี๋ยวมันก็เกี่ยวกองนะครับหนึ่งเราเจอแล้วเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าเชื้อปลานะมันเกาะอยู่บริเวณนี้นะครับเราก็กะระยะ นะครับไปขึ้นทอดสมอระยะห่างจากกอง47 เมตรนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมกะก่อน กองอยู่ทางขวานิดนึงเดี๋ยวผมจะทับใหม่นะครับเพราะว่าลมมันมาทางนี้ แต่ผมจะมาทอดสมอให้เรืออยู่ประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เชื้อขาดแล้วนะครับเชื้อขาด ห่างจากกองประมาณ53 เมตรแล้วเราต้องรู้ด้วยว่าลักษณะหลังจากเราทอดสมอแล้วเรืออยู่แบบไหนตอนนี้นะครับมันเป็นลมทางนี้เดี๋ยวเรือเราจะเบียดท้ายออกมาเพราะว่าลมมันจะผลักเรือออกมาผมเลยต้องเผื่อมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ เพื่อให้เรือตกห่างจากกองพาดจากกองน้อยที่สุดนะครับเข้ามาเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ผมอาจจะหาเป็นพวกปลาจานผมไม่ได้เข้าใกล้กองมากนะผมจะทอดสมอที่ประมาณ100 เมตรนะครับแล้วผ่อนสมอลงมานะครับ เราต้องรู้ทิศทางของน้ำนะครับเรื่องเทคนิคต่างๆสำหรับผู้ที่ได้ของจากผมไปแล้วก็จะมีข้อมูลตามที่ผมให้ไปเลยนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเคอันนี้ผมขยับมาเพราะมันจะมี2กองอยู่พอดีนะครับ เป็นซากมันแตกแล้วนะครับ นิดนึง ตอนนี้ลมนี้มันเริ่มแรงผมต้องขยับเรือมาทางซ้ายอีกเพื่อให้เรือตกมาทางนี้น้อยที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้พลาดครับ เดี๋ยวตอนนี้น้ำลงจะสุดแล้วเรือสักพักก็เป็นน้ำขึ้นเรือก็จะพลาดไปนิดหน่อยแต่ผมจะทอดสมอคอยเวลาก่อนนี่สังเกตครับห่างกองที่98 เมตรนะครับเดี๋ยวคอยดูตอนที่ผมทอดสมอแล้วนะครับมันจะออกมาแบบไหนนะครับนี่ผมห่างกองที่ประมาณ80กว่าเมตรสังเกตนะตอนนี้มันยังไม่เข้าที่เดี๋ยวลมมันจะผลักท้ายเรือมาอีกตูดเรือก็เราก็จะตรงกับกองนะครับแต่ตอนนี้มันยังอยู่ทางขวาแบบนี้ถือว่ามันยังไม่ได้เดี๋ยวสักพักลมมันจะตีไปเรื่อยนะครับพอน้ำลงเรือเบานะครับ อย่างมั่งนะอย่างมั่งนะลงให้เขาดูพออย่างมั่ง น้ำซ่าน้ำเฉียวพี่เสดอข้างนอกอย่าไปเล่นนี่นะกอเคี้ยวเป้ตอนลูกคนในโลนี่เราตกเป็นขี้เหลวมันคือตกในโลเนี่ยน้ำเฉียว นี่น้ำซ่าน้ำซ่า ซาโดส่งเข้าประกวดเหลี่ยมเจียม หมูสีหรืออะไร น้ำแรงมากครับ น้ำลึกประมาณที่40 เมตรตะกัว1 กิโลน้ำแรงมาก ตะกัวจดน้ำนะครับลูกเสือฮะ ไอ้เหี้ย นี่ยตีน้ำเฉียว โอ้เสียเงินปาลีน โอ้ยหายากครับสำลีหินครับสำลีหิน
แล้ว
โอ้โหสีแก้ว ตอนนี้ลมเริ่มมา ก็จะมีกลุ่มฝนนะครับอยู่นอกเขตอยู่ที่ประมาณ12 กิโลเมตรก็คือ 12,000 เมตรนะครับ แล้วก็มีเรือเข้ามาในเขตของ นี่คือข้อดีของเรดาร์นะครับผมจะตั้งอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ปึ๊บ ก็จะมีเรือวิ่งเข้ามานะครับ อันนี้ลักษณะของเรือวิ่งเข้ามานะครับเรือปากระตัก วิ่งเข้ามานะครับในเขต นี่คือข้อดีของเรดาร์อีกหนึ่งข้อดีนะครับที่เราช่วยดูในยามค่ำคืนมืดๆอย่างนี้ได้นะครับ เป็นเรือปากระตักเข้ามานะครับ โซงไฟเสียนี่เข้ามาในเขตประมาณนี้นะครับ เป็นเรือปากระตักนะครับเรือปากระตัก เข้ามาในเขตครับผม นาเป้นะครับนาเป้เหยื่อสดนะครับตอนนี้มาในเขตน้ำตื้นนะครับน้ำ40 เมตรนะครับเขตน้ำตื้นทอดสมอ ห่างจากกอง146 เมตรนะครับเพราะเราตกเป็นปลาบางประเภทเลยเลือกที่จะทอดสมอห่างๆกอง นะครับกองอยู่ทางขวาเรือนะครับ นาเป้เหยื่อสดนะครับ ออกข้างนอกไม่ได้ครับอากาศเปลี่ยนแปลงกันทันหันเปลี่ยนแผนเข้ามาในเขตน้ำตื้นกันต่อ ปลาอะไรครับนะพี่ ขี้เพียก <laughs> ขี้เพียกนะครับ <laughs> ดูในวินเลยครับวินโดนวินหลอกแล้วนะครับเข้ามาเขตน้ำตื้นแทน นี่ป่าไรอ่ะนกเซ็งนกเซ็งนกเซ็ง สายลาบดยาวนะครับอ๋อเหลี่ยมเจียมครับเหลี่ยมเจียมตะมะชักคู่ครับโอ้ตะมะชักคู่นะครับเนี่ยตะมะชักคู่ครับ <laughs> ปลาจานครับปลาจาน หมูสีเอาไทยเรียกหมูสี ปีซืดมาหลาวไปนั่น <laughs> มาหลาวไปนั่น <laughs> ทอดสมอแล้วเนี่ยครับน้ำมันขึ้นไปทางหัวเรือ นะครับ เราจะทอดกองนี้มันจะมี2กองอันนี้น้ำไหลประมาณนี้ปุ๊บ น้ำก็จะเทออกจากเรือมาหากองนี้แทนนะครับก็เป็นปลาพวกนี้ครับ ปลาจาน หมูสีปลาตะมะเหลี่ยมเจียม หอนอนเข้าแล้วครับเรือหอนอนเข้าแล้ว น้ำไม่ไหลน้ำลงแรงมากแต่น้ำขึ้นไม่ค่อยไหล เพราะว่าปลายเบ็ดนะครับจี้เข้ากองครับพวกปลาที่อยู่ตามตีนหินเข้ามานะครับ ทำทุกขั้นตอนอธิบายจะมีข้อมูลเนี่ยประมาณนี้ขึ้นมา ลูกปลาจาน สำคัญคือเราไม่ต้องอยู่ใกล้กองมากเกินให้ปลายเบ็ดเข้าไปคือคาวมันก็จะเข้าไปหาน้ำมันก็ลากพัดคาวเข้าไปใช่ไหมทำให้พวกปลาหาเหยี่ยวนี่ก็ตามคาวขึ้นมานะครับ ประมาณนั้น พี่เซิร์ชต้นอย่าว่าเรากันนั่นไม่ใช่ว่าเราให้เบอร์น้ำ200เลยพาต้นมาก็เกี้ยว แล้วเราไข่ควาต้นมาตกตามมาก็เกี้ยวมันเบอร์500นั่น <laughs> ปลากินดีพี่เซิร์ชเแค่เต็มไปหลังนี้ <laughs> เต็มไป เออล่ะ แต่ว่าน้ำขึ้นไม่ไข่พาน แต่ถ้าว่าเบอร์500นั้นอย่ามาตกตามมาเนาะไว้ตกที่ท้องเสียดาย <laughs> อ๋อเอาละนะเนาะคิดว่าเล่เป็นยาไว้นอนรับแล้วเนาะ ถ้าว่ายานอนไปแล้วกลับมากินโกปีตาเจ๊กไปเลย เอาแล้วนั้นแต่ว่าน้ำขึ้นไม่ไข่พานน้ำลงเขียว เก็บไปเรื่อยๆ ใช่เห็นลายเห็นลาย อย่าเพิ่งนอนก่อนนะ หมอกลงนิดหมอกลงเป็นควันมั้ยเนี่ย หมอกลงจากเหน่งๆอย่างนั้น มาแล้วนะ มาแล้วนะ เก็บเรื่อยๆนะแต่มาช่วยๆนะบลูมาแล้วนะ อย่าเพิ่งนอนก่อนนะ <laughs> เวลาเราฉุดสมอเนาะเราก็ใช้ทุ่นเนาะเราก็จะเบานะเหมือนกับว่าเราใช้ จับสายเปล่าๆมานะครับเราก็ใช้เป็นทุ่นที่สมอเราทำเป็นลักษณะของตะเกียบตัว V เอาไว้นะครับสังเกตไหมผู้ชักก็จะทำเป็นสายเบาๆขึ้นมานะครับ ซึ่งวิธีนี้ตอนดันทีแรกเราต้องเบาๆก่อนเนาะอย่างเช่นทางอันดามันอาจจะใช้กันเยอะหรือพื้นที่อื่นก็อาจจะมีการทำแบบนี้กันบ้างแล้วเนาะทำให้มันเบานะครับมันก็จะหนักเฉพาะก่อนจะถึงเรือประมาณ2 วาจะมีน้ำหนักนะครับเราจะเป็นเหมือนกับตะเกียบเอาไว้ นี่ครับ พอดันปั๊บ ลูกทุ่นมันจะวิ่งไปวิ่งไปไปกับติดตะเกียบตัวนี้ขึ้นมา มันจะหนักแค่ประมาณ2 วาโดยประมาณเนาะ พี่เซิร์ชพี่เซิร์ชเนี่ยเร่งเครื่องมากเนาะตอนเลยดูเดี๋ยวออกดูตอนนี้เร่งเนี่ยเร่งเครื่องมากเนาะเดี๋ยวมาช้าๆนะกดเลยไม่เฮ้เอาเร็วเร็วดูไปกดเตี้ย พี่เซิร์ชพี่เซิร์ชเนี่ยเร่งมากๆเนาะเปลืองมันมาเนี่ยเร่งมากเนี่ยเร่งมากตอนเลยก็เกี้ยวเนี่ยเร่งมาก มาเรื่อยๆเนาะเนี่ยเร่งมากเปลืองมัน <laughs> เอาแล้วไอ้นั่นไม่รู้อะไรเหล็กเหล็กไอ้นั่นกินกลางวันแล้ว เอาแล้ว ครับมาต่อครับน้ำเช้าครับน้ำเช้า นี่เรือห่างกองที่60 เมตรนะครับน้ำไหลไปทางกาบซ้ายเรือนะครับซึ่งเรือก็หันกาบซ้ายเข้าหากอง นะครับมันก็อยู่ที่ประเภทปลาและก็ตีนหินกองนั้นๆเราต้องวนดูก่อนนะว่าลักษณะของตีนหิน หนาบางยังไงเพื่อไม่ให้คล้องเบ็ดนะครับ ตอนนี้ซาวเดอร์ผมปิดผมก็มีสาเหตุเวลาทำไมผมต้องปิดซาวเดอร์เวลาเข้าหมายครับเพราะมันเขตน้ำตื้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาตุ้ยอาตุ้ยอาตุ้ยน้องมานีครับเฮลไลครับเฮลไล เฮลไลครับผม เฮลไลนี่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ส่วนถ้าเป็นภาษาไทยคือเฮนยาย น้ำสาวน้ำสาว ชมกับชมไม่เสย สาเหตุที่เราต้องตกนุ่มๆเนาะเพราะว่าปลาบางทีมันค่อนข้างจะเลือกมากก็เลยใส่สายหน้าเล็กๆอาศัยว่านิ่มนวลเอา นะครับใช้สายเล็กๆเบ็ดหน้าเล็กๆเบ็ดเตอร์ไหม you know เบสเตอร์ที่เกี่ยวปลา
ไปเถอะ
ไปเลยเหรอปลามันขึ้นเร็ว เลยเรากินตกแล้วหนังวิ่งบาร์ต้อง หมุนเรือนะครับหมุนเรือเลี้ยงเรือให้แต่นี่ทดสมอแล้วไม่ตกดีเลยผม ไปเตอร์อย่างเดียวคาดได้โค้งเล่นตั้งหน้าเนี่ยเล่นซะตั้งหน้าเนี่ยสายมันเล็กครับปลามันอาจจะไม่ใหญ่มากนะแต่สายมันเล็กเลยต้องทนุถนอมมันหน่อยแต่ถ้าปลาพื้นที่เป็นปลาที่มีเยอะแล้วปลาไม่ค่อยเลือกมากเราก็สามารถบูได้นะครับแต่นี้เราใช้สายเล็กๆเอาไปเตอะ ใหญ่
โหลดโทรไปบ้างดิ
ไม่ผือ ชลเล่ไหมเรากลัวดีนะ
ชม
เอาโฉมงามครับโฉมงามน้ำเช้าเอานี่ไปเตอะนี่
เดี๋ยว
นุ่มนิ่มนวลไปเพื่อนิ่มนวลไปเพื่อไม่ต้องแคบ โบ๊ะไม่ขึ้นนะ
ไอ้นูตามมาเต็มหมด
ตัวมอน อีตัวมอน มาฮีมาฮีต้องตุชัวโอ้ยแม่สังเกตว่าโฉมมันตัวไม่ได้ใหญ่นะแต่ว่าเราใส่สายเล็ก เราเลยต้องนิ่มนวล ว่าฝูงมาฮีมาฮีกลุ่มนะครับฝูงมาฮีมาฮีกลุ่มเลย เอาไปเตอะนี่ ผมจะได้ไปทอดนี่ผมเอาโอ้น้ำมันนี้ทางนี้ครับนับไปอีกแล้วนะครับมันได้ปลาอย่างเดียวเลยผมไม่ได้ได้เลยนี่ กืนรางเลย
อ่อน
หลังจากที่ผมส่งคลิปนะครับไปลงในไลน์กลุ่ม เพื่อนรุ่นพี่มาลำหนึ่งนะครับ เสียงว่าคันเร่งผลักไปหน้าไม่ได้เลยนะแข็งหมดแล้ว เจอคลิปหลอนเข้าไปน้ำเช้านะครับ อยู่เป็นรุ่นพี่ที่เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะ นะครับสังเกตคันเร่งนะครับรู้สึกว่าคันเร่งผลักไปได้เลยนะครับคันเร่งมันติดหรือว่ามันแข็งสักอย่างแล้ว มาแล้วนะครับ น้าเสิร์ชครับน้าเสิร์ชเรือโม ยันมานะครับยันมามารีน แล้วก็เครื่องเป็นของยามาฮ่าครับนี่เรือนี้มาสวยครับเรือนี้มาสวย ครับ กระของเพื่อนรุ่นพี่ท่านนี้นะครับกำลังต่อลำมาอยู่โปรดติดตามครับ อย่างงามสุดแน่นอน นะครับมาเลยครับ พาลูกน้องมาครับพาลูกน้องมาครับส่วน น้าเขาอยู่ด้านในนะครับพาลูกน้องมาแล้วครับ ลูกน้องเขาดูอยู่แล้วตอนนี้ อย่าเข้าเคเราอย่าเข้าเคเราเราห่วงไม้ ดอกปลาทันที ฟ้าเข้าถึงไดวา งานเก็บงานปลาเก๋า ไดวา โอ้ไดวาโอ้ยขยงขยงครับขยงไปคันนะครับ เป็นตระกูลพวกปลาเก๋านี่กระติกนี้เต็มไปแล้วหนึ่งกระติกนะครับ ปลาเก๋าปลาเก๋า นี่ปลาเก๋าพวกนี้นะครับ ตัวใหญ่สวยๆสวยๆนะครับ ไฟฟ้าเข้าถึงครับ อันนี้เป็นอาหารเสริมของนักตกปลานะครับ เราไม่มีไมโครเวฟนะครับ เราตากแดด เป็นปลาเก็บครับช่วงนี้มารออุปกรณ์มาตกปลาไปอยู่แถวเกาะเขียว อยู่2 คืน ไม่ได้ปลาเท่าไหร่ครับ พอมาบ้านเดิมเกาะราชา ลูเหลือง ได้ว่าได้ว่ามาเลยครับหน้าเก๋าหน้าเก๋า เหยื่อปลอมไม่กินก็จำเป็นนะครับ น้าเพลิง น้าเพลิงพรมแดงนะครับ ต้องไปหามะนาวแล้วนะครับ น่ากินน่ากินต้มยำเนาะ นึ่งมะนาวนะครับนึ่งบวย เป็นปลาครอบครัวนะครับปลาเพื่อสุขภาพนะครับ เฮ้ยลิ้นจะฟันเล่